ย
ณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยเพชรหนองกี่ครับ
อยู่ <coughs> ที่จังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าสอนเรามั้ง
นำไทยเพชรหนองกี่ครับ
ครับเพื่อพี่ๆในค่ายชวนเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเราเนี่ย
7 ปีครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
ประมาณ62 โลครับ มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอน้องมาร์ค ยังไม่เคยต่อยกันเนาะครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ครับ
เขามวยอะไร
ต่อยหมัดเตะขาครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
เตะครับ
ตามสไตล์เราเลย
นะครับเตะ
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุ้ยดีดีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ ที่ ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับเพชรคงพันธ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะลงมาด้วยวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับที่ต่อยอยู่
126
ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็126เนาะถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดเลยมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ24 25ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เพื่อนพี่น้องช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะไปฝากนะ
วันนี้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค